Toyota Camry คันนี้ทะเบียน 500 นะดูภายในนะเบาะเบอะติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับ สวยเนียนตาเลยนะครับคันนี้เลขไมล์111,000นะครับ506 กิโลนะครับเบาะไฟฟ้าคู่สีส้มอิฐรถปี 17 แท้ นะครับรถปี 17 แท้ราคา 500,000 เอ้ยราคา 659,000 บาทนะครับเหลือมีแค่เก็บตัวพวงมาลัยนั้นนิดหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้กับผมเนสออโต้เหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาล่าสุดนะครับสำหรับตัว Toyota Camry ที่เป็นรถเก๋งที่เป็นรถเก๋งนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับอันนี้เป็นรถหน่วยงานตำรวจเนาะเป็นรถนำขบวนนะครับเราซื้อมา4คัน นะครับผมขายไปแล้ว1คันคันทะเบียน 80 นะครับตอนนี้เหลือคันทะเบียน 300 นะครับแล้วก็ 500 แล้วก็ 40 นะครับถ้าใครสนใจอยากได้รถหน่วยงานปลดประจำการนะครับไมล์แท้โครงสร้างเดิมนะครับรถสวยๆประวัติเข้าศูนย์ตลอดคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะสำหรับ Camry คันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันเด่นตรงไหนนะเอาแบบทีเดียวเข้าใจง่ายๆเลยไม่เกินนาทีครึ่ง นะครับคันนี้ได้ตัวรถเป็นสีดำนะครับแล้วภายในเนี่ยเป็นส้มอิฐนะเบาะเป็นสีส้มอิฐนะครับแล้วพวงมาลัยเป็นหนัง3ก้านนะครับเป็นพวงมาลัยตัว minor change นะครับและราคานะ659,000 บาทนะรถเลขไมล์101,000นะเลขไมล์101,000รถ659นะครับและได้สีดำเนี่ยราคานี้นะผมบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับวันนี้ทอโต้เอาเข้ามาให้ นะครับกับ Toyota Camry นะครับเป็นรถที่ต้องบอกว่าช่วงล่างนี่ High Performance เกินราคานะครับคันนี้เปิดตัวป้ายแดงอยู่ล้านกว่าประมาณ1.3 ล้าน นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 2.0 ตัว G หัวฉีด D4S นะครับทะเบียน 500 คันนี้นะครับใครจะได้ไปเป็นเจ้าของนะครับหรือว่าจะถูกใจใครนะถูกใจ FC ท่านไหนก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าการันตีนะครับรับประกัน นะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีเต็มๆนะครับตัวรถสีสวย นะครับโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับไม่มีชนแปะไม่มีเบียด นะครับตัวรถเพิ่งเข้ามานะครับวันนี้เราก็ล้างทำสปาห้องเครื่องไว้นะครับเหลือเก็บงานนิดหน่อยนะก็ตัว น่าจะเก็บงานตัวพวงมาลัยนิดนึงนะพวงมาลัยมันลอกนะครับอันนี้ก็แจ้งกันตรงๆนะครับด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะเปิดปิดออโต้ นะครับรุ่นนี้เป็นดิส4ล้อนะครับเป็นดิส4ล้อนะครับล้อแม็กเป็นอลลอยนะรัดด้วยยาง Bridgestone Ecopia นะครับทั้ง4เส้นเลย นะครับสังเกตสีตัวรถนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากเนียนมากนะครับ นะใครอยากได้รถสีดำไร้ขนแมวคันนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับกันชนด้านหน้าแนบสนิทนะครับเป็นดิส4ล้อนะครับรัดด้วยยาง Ecopia ตีปิงถ่วงล้อมาเรียบร้อยนะครับโลโก้ VVTi-W อยู่ครบนะครับ ปกติถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์ 2005 มันจะเป็น VVTi ปกตินะครับอันนี้ที่เป็น VVTi-W เพราะว่าตัวเครื่องยนต์มันเป็นหัวฉีด D4S นั่นเอง นะครับกระจกข้างๆปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะตรงปลายแล้วก็มีระบบ blind spot นะครับฝังไว้อยู่ที่เลนกระจกนะครับเป็นระบบการแจ้งเตือนกันชนด้านข้างนะครับสามารถสั่งเปิดปิดได้ นะครับอันนี้กระจกแท้ทุกบานนะครับไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานหลังนะแล้วก็บานข้าง นะตัวรถรับประกันโครงสร้างนะครับ นะกระจก นะครับที่มี blind spot นะที่ผมแจ้งนะอยู่ตรงนี้นะมันจะมีไฟขึ้นแล้วก็มีสัญญาณเตือนในรถนะครับบางทีมอไซค์อยู่ข้างๆเราแล้วเราไม่เห็นอย่างเงี้ยนะครับเราจะออกมันก็ save เราได้พอสมควรนะมันก็จะแจ้งเตือนให้เราได้ยินนะครับแล้วก็ มองเห็นว่าเรามีรถอยู่ข้างๆนะอะไรแบบนี้ นะครับดูสีตัวรถนะครับสวยมากนะครับคันนี้เป็นสีแท้เดิมโรงงานนะครับ รถประวัติศูนย์นะที่เราเน้นรถหน่วยงานเพราะว่าเราต้องการรถประวัติที่เข้าศูนย์ นะครับและการันตีเลขไมล์ได้ 100% นะครับสีรถสวยมากด้านหลังมีเซ็นเซอร์4จุดนะครับแล้วแน่นอน Camry โฉมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอัตราสิ้นเปลืองไม่สูงนะเพราะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับอัตราสิ้นเปลืองไม่เยอะนะครับ ทำได้มากสุดนะรู้สึกจะ13นะ13กิโล นะครับนะ ภายในห้องเก็บสัมภาระเนี่ยด้านหลังก็จะกว้าง นะกว้างแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังสามารถเปิดมาเอาของได้ นะครับกว้างและที่ผมเคยบอกว่าพอเป็นรถ Luxury Car เนี่ย พวกล้ออะไรต่างๆมันจะไม่ได้วางอยู่เฉยๆมันจะมีบล็อกใส่ให้เรียบร้อยนะครับไม่เกะกะแล้วก็ไม่กลิ้งไปกลิ้งมานะเวลาเราขับนะมันจะไม่ได้ยินเสียงพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้เลยนะมันจะเงียบมากๆนะโครงสร้างด้านท้ายก็เดิมๆแบบนี้นะครับไฟท้ายแท้เดิมนะรอยพับรอยเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ นะครับและคันนี้คือ Toyota Camry นะครับที่สวยมากๆนะสำหรับใครที่สนใจนะแล้วก็อยากได้ตัว Camry คันนี้นะทะเบียน500ก็เหลือเก็บงานรู้สึกจะมี ต้องเอาโลโก้ตัวนี้มาติดนะครับแล้วก็ มีพวงมาลัยนะแล้วก็มีเบาะนิดนึงนะเบาะคนขับ นะครับ รถ ที่เป็นรถนำขบวนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีคนนั่งด้านหลังนะเบาะด้านหลังจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะครับแผงประตูเป็นสีดำ นะครับแล้วก็เป็นลายไม้นะ กระจกออโต้ทุกบานนะครับด้านข้างก็มีม่านนิรภัย นะมีม่านนิรภัย นะครับ ตัวเบาะเป็นสีส้มอิฐแบบนี้มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อย นะครับมีม่านหลังไฟฟ้านะครับมีม่านหลังไฟฟ้าให้ นะสำหรับคันนี้คือ Toyota Camry 2.0 ตัว G โครงสร้างตัวรถนะ FC หายห่วงได้เลยนะครับนี่ดูเม็ดองเม็ดอาร์ค นะครับชัดเจน นะครับ เดิมครบทุกอย่างนะรถไม่มีชนไม่มีกลิ้งไม่มีตีลังกานะครับการันตีโครงสร้างแน่นอนนะครับ นะอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถวิดีโอคอลดูรถกันได้เลย นะครับนี่ด้านหลังนะครับ เดิมๆใสๆแบบนี้ นะครับ นะเราขายแบบว่า ซื้อกันไปแบบ จบสวยแน่นอนนะครับไม่มีการหมกเม็ดรถไม่มีชนไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถเราคัดมาแล้วนะครับ เราคัดตัวรถมาแล้วด้วยแล้วเราก็อยากเอาของคุณภาพนะครับให้ลูกค้านะครับที่อยากได้รถ สวยๆสักคันหนึ่งนะผมเข้าใจนะว่าสำหรับตัว Toyota Camry เนี่ย มันอาจจะเป็นรถสำหรับคนที่มีอายุนิดนึงเอาไว้ใช้ว่าขับง่ายๆนะไปง่ายๆนะไปเรื่อยๆอาจจะเป็นแบบหลังอายุเกษียณหรืออะไรก็ดีนะครับ เพราะว่าจะหารถที่สมรรถนะสูงๆแต่ว่าราคาประหยัด นะ659,000 บาทนะครับอย่างคันนี้ นะครับก็ แน่นอนนะครับ บริษัททอโต้และผมทอโต้นะครับและเนสทอโต้คนนี้ก็ยินดีนะครับ เอาสินค้าสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ให้ลูกค้ากันไป นะครับ จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ หน้าจอวิทยุตัวนี้เป็นติดรถ นะครับ เป็น CD นะเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะครับ และแอร์ก็เป็นระบบ Dual Zone นะเป็น Dual Zone นะ แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ม่านเป็นม่านไฟฟ้าด้านหลัง นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ถุงนะคอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้เข้มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำนะเป็นตัว Wireless Charge นั่นเอง นะเป็นตัว Wireless Charge นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของตรงที่เท้าแขนเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่เลยนะครับคันนี้ก็จะมีเก็บงานตรงนี้นะตรงพวงมาลัย นะที่ต้องหุ้มใหม่ นะครับ อันนี้ก็แจ้งเลยเพราะว่า เดี๋ยวผมเข้าฝั่งนู้นดีกว่าเพราะว่า รถที่เป็นรถนำขบวนเขาน่าจะใส่ ถุงมือ นะครับในการขับ นะใส่ถุงมือในการขับนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ย คือเขาเอาง่ายๆคือเขาก็จะมีรถประจำตำแหน่งของเขาเองนะครับเขาจะใส่ถุงมือในการขับนะครับเพื่อความ ให้ดูแบบสุขุมดูดีนะของตำรวจเขานะมีตัวเบาะตรงนี้นิดนึง นะครับ ที่ต้องแก้แล้วก็พวงมาลัยแค่นั้นเอง นะครับ ตัวรถไม่มีอะไรเลยนะรถเดิม นะครับ ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ใช้ได้ทุกจุด นะครับ ไฟเฟยหน้าจอตรงกลางดีหมด นะครับคันนี้เลขไมล์115,000นะ206กิโลนะครับคันนี้คือ Toyota Camry ของเรานะครับ ทะเบียน 500 นะครับ แล้วก็ Blind Spot Parking Sensor กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปุ่ม Push Start มีให้ครบ นะครับ ซอกประตูนะหน้าหลังเดิมหมดนะครับนะผมบอกเลยว่าสวยเนียนตาแน่นอนสำหรับคันนี้ใครหาอยู่นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับ เพราะว่าราคา 659 เนี่ย คนเงินเดือน 15,000ก็ซื้อคนเดียว เอ้ยไม่ใช่เงินเดือน 15,000คนเงินเดือน 25,000นะครับถึง 30,000 ก็ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็สามารถซื้อคนเดียวได้เลย นะครับสำหรับคันนี้ก็ห้องเครื่องก็ต้องบอกว่าแห้งเดิม นะเดิมโรงงานเลยนะครับ นะใสๆฝาวงฝาวาล์วไม่มีเปิด นะครับ เป็นรถ standard แท้เดิมโรงงานนะครับ ดูไดสตาร์ทไดชาร์จดิยังแบบตัวนี้ยังแดงแป๊ดอยู่เลย นะครับ รถไม่เคยลุยน้ำไม่เคยแช่นะครับ ผมบอกเลยการันตี นะครับ เรื่องนี้เราการันตีตลอดอยู่การใช้งานนะครับ ใครที่ซื้อรถจากเราไปนะครับ ผมบอกเลยว่าสบายใจได้แน่นอนนะครับ เรื่องโครงสร้างตัวรถ นะครับ ก็จะเป็นเรื่องโครงสร้างตัวรถเรื่องประวัติการเข้าสู่แล้วก็เรื่องเลขไมล์ นะครับ เราการันตีทั้งหมด นะครับ รถทุกคันที่ออกจากทอโต้ไปก็จะมีตัวประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ1 ปีเต็มๆนะครับเนาะนะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการ นะครับเป็นรถหน่วยงานตำรวจเป็นรถนำขบวนคันนี้ นะครับมีอยู่ 4 คันนะครับ ใครถูกใจทะเบียนไหนก็ลองโทรเข้ามาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ฝาก Camry คันนี้ไว้ด้วย 659 ไมล์115,206กิโลครับ ขอบคุณครับ